2.5 การจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินเป็นที่เป็นองค์กรกลุ่มประชาชน ตรงนี้นะครับให้ผู้แทนที่ได้รับมอบหมายเนี่ย จากองค์กรหรือกลุ่มประชาชนไม่น้อยกว่า2คนขึ้นไปเป็นผู้รับเงินนะครับ 2.6 การจ่ายเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพจะต้องมีหลักฐานการจ่ายเนี่ยเป็นใบเสร็จรับเงิน ใบสำคัญรับเงินตามแบบที่สำนักงานกำหนด หรือหลักฐานการนำเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์รับเงิน หรือหลักฐานการรับเงินอย่างอื่นตามที่คณะกรรมการกองทุนกำหนดเก็บเอาไว้เพื่อการตรวจสอบนะครับ